รู้ไหมครับ ถ้าเราปล่อยความเครียดให้สะสมในใจเรานานเกินไป มันจะส่งผลให้ความสามารถของสมองของคุณเนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้นคือมันจะขัดขวางชีวิตในธุรกิจการงานของคุณ คุณเคยเป็นไหมครับ เวลาที่เราเครียดมากๆเนี่ย มันทำให้เราหมดกำลังกายกำลังใจ ไม่อยากจะทำอะไรต่อ ทำงานทำธุรกิจอะไรก็รู้สึกติดขัดไปหมด ถ้าเป็นแบบนี้คุณต้องรีบเคลียร์ความเครียดในจิตของคุณออกแล้วครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลายทางเลือกมากเลย ที่จะเอาความเครียดของเราออกไปได้หนึ่งในวิธีที่ใช้กันในต่างประเทศที่เป็นหลักสากลไม่อิงกับศาสนาใดๆเนี่ยเราเรียกกันว่าการสั่งจิตใต้สำนึกหรือ ฮิปโนซิส เป็นการใช้สคริปต์คำพูดที่สั่งให้จิตใต้สำนึกของคุณขึ้นมาทำงาน ให้สามารถเคลียร์พลังงานตกค้างพลังงานลบๆที่อยู่ในจิตของคุณ แตกต่างจากการนั่งสมาธินะครับ เพราะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยคลื่นสมองจะไปอยู่คลื่นอัลฟาเป็นคลื่นที่โฟกัสจดจ่อมีสติรู้เนื้อรู้ตัว แต่การสั่งจิตใต้สำนึกจะมีสคริปต์คำพูดที่เรียบเรียงเป็นขั้นเป็นตอน เป็นการจูงจิตเพื่อให้คลื่นสมองเราเนี่ยเคลื่อนมาอยู่ในคลื่นของทีต้านะครับ นึกภาพช่วงที่เราใกล้จะหลับเคลิ้มๆช่วงนั้นเนี่ยแหละที่เราจะสามารถติดต่อกับจิตใต้สำนึกของเราได้ดีมาก เวลาสั่งจิตเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเสียงต้องเป็นโมโนโทนนะครับ ไม่งั้นถ้าพูดเร็วๆหรือมีการกระแทกเสียงเนี่ยคุณจะไม่ผ่อนคลายและจะทำให้เราอึดอัดได้ เลยต้องใช้เสียงโมโนโทนเหมือนเทปยืดยาวๆ มันจะช่วยให้คุณผ่อนคลายและหลับได้ง่ายขึ้น หมายความว่ายิ่งหลับยิ่งดีครับ เพราะจะช่วยให้จิตใต้สำนึกขึ้นมารับคำสั่งจิตได้ดีมาก ให้ความรู้เพิ่มเติมตรงนี้ว่าเวลาที่จิตใต้สำนึกของคุณรับคำสั่งจิตข้อมูลดีๆเนี่ย มันจะช่วยให้ชีวิตของคุณ เวลาที่เราต้องทำงานหรือว่าต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะขึ้นมาทำงานโดยอัตโนมัติ สามารถจัดการความเครียดได้โดยอัตโนมัติ บางทีโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ เพราะว่านี่เป็นการสั่งจิตตามแบบฉบับของดอกเตอร์มิลตัน เอช อีริกสัน เป็นทั้งนักจิตวิทยาแล้วก็เป็นบิดาแห่งการสั่งจิตสมัยใหม่ด้วย คลิปล่าสุดสั่งจิตดึงดูดความสำเร็จในชีวิตก็มีคนฟังไปแล้ว หนึ่งแสน กว่าคน ขอย้ำตรงนี้นะครับว่าอาจไม่ได้เหมาะกับทุกคน ผมไม่ได้เชียร์ให้ฟังทุกคนนะครับ ถ้าไม่อินก็คือไม่อิน คุณสามารถเลือกหาวิธีอื่นๆได้ครับ แต่ถ้ามันถูกจริตคุณแล้วเห็นผลลัพธ์เหมือนกับคนอื่นๆเนี่ย คุณสามารถมาฟังซ้ำได้บ่อยๆเพื่อเคลียร์อารมณ์ลบๆต่างๆ ความเครียดสะสมออกทีละนิดทีละนิด คุณสามารถดูใต้คอมเมนต์ได้ว่าเริ่มสั่งจิตเวลาที่เท่าไหร่ ผมจะปักหมุดเวลาสั่งจิตไว้นะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ยให้คุณหาพื้นที่สงบๆ อาจจะเป็นที่นอนหรือว่าเก้าอี้นุ่มๆ ให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายที่สุดนะครับ จัดหาบรรยากาศที่เงียบสงบ แล้วปล่อยใจของคุณไปตามเสียงสั่งจิต เมื่อร่างกายของคุณและบรรยากาศแวดล้อมของคุณพร้อมแล้ว ให้คุณค่อยๆหลับตาลงเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลายที่สุด หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้ารู้สึกผ่อนคลาย หายใจออก รู้สึก สบาย ต่อจากนี้ไป จะเป็นการสั่งจิตเพื่อปล่อยวางความเครียดสะสม สภาวะอารมณ์กดดันทางจิต ที่เกิดจากกระบวนการทำงาน กระบวนการทางความคิด และระบบการทำงานในสมองของคุณ ให้คุณค่อยๆปลดปล่อยวาง คลายความกังวล ในเรื่องราวต่างๆ ให้ผ่อนคลายอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจของตัวเอง อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเอง หายใจเข้า สบาย หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้าเต็มปอด ลึกๆ ช้าๆ หายใจออก ปลดปล่อยความเครียด ความกังวลออกไป เพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกายอย่างล้ำลึกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกายอย่างล้ำลึกอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณจินตนาการ ถึงสวนริมแม่น้ำ ที่มีความสวยงาม สวนริมแม่น้ำที่มีบรรยากาศสงบเงียบ สบาย ผ่อนคลาย และปลอดภัย สวนริมแม่น้ำมีความสวยงาม ร่มรื่น สงบ สบาย เงียบ ผ่อนคลาย และปลอดภัย กลางสวน มีเตียงนุ่มๆที่น่านอนอยู่ใกล้ๆคุณ เป็นเตียงที่ทำจากผ้าฝ้ายนุ่มสบาย น่านอน คุณค่อยๆเอนกาย นอนลงบนเตียง อย่างช้าๆ นอนลงบนเตียงที่นุ่ม นวล นอนลงบนเตียงที่มีความสะอาด สบาย ผ่อนคลาย เสียงน้ำไหลจาก ลำธารที่อยู่ใกล้ๆ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย สายลมอ่อนๆ เย็นๆ พัดมาเบาๆ ทำให้คุณ ผ่อนคลาย สบาย คุณอยู่บนเตียงนอน ที่มีความนุ่มนวล บนเตียงที่มีผ้าห่มนุ่มให้คลุมกาย ได้สัมผัสบรรยากาศเย็นและสบายที่อยู่รอบๆตัวของคุณ ให้คุณรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ล้ำลึก คุณรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย อย่างล้ำลึก ไม่ว่าจะได้ยินเสียงใดๆก็ตาม ไม่ว่าคุณ จะได้ยินเสียงใดๆก็ตาม เสียงนั้น ทำให้คุณผ่อนคลาย อย่างล้ำลึก ไม่ว่าจะได้ยินเสียงใดๆก็ตาม เสียงนั้น ให้ความผ่อนคลาย ล้ำลึก เสียงน้ำไหล ที่อยู่บริเวณลำธาร ทำให้คุณรู้สึกง่วงนอนมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณรู้สึกง่วงนอนมากขึ้น คุณสัมผัสความอ่อนโยน และอ่อนนุ่ม จากผ้าฝ้ายบนเตียงนอน ยิ่งทำให้คุณรู้สึกง่วงนอนมากขึ้นไปอีก สายลมอ่อนๆ ที่พัดผ่านมากระทบผิวกาย และใบหน้าของคุณ ทำให้คุณรู้สึกง่วงนอน และผ่อนคลาย อย่าง ล้ำลึก มากขึ้นเป็นทวีคูณ คุณผ่อนคลายล้ำลึก มากยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่า ไม่ว่าคุณจะขยับร่างกายไปทางใดก็ตาม ผ้าฝ้ายอ่อนนุ่ม ที่รองรับตัวคุณ ทำให้คุณผ่อนคลาย สบาย หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย เพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกายอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกายของคุณอีกครั้งหนึ่ง ผมจะนับสิบถึงหนึ่ง เพื่อเป็นการเสริมสร้างจินตนาการ สู่การผ่อนคลายอย่างล้ำลึก หมายเลขสิบถึงหนึ่ง จะทำให้คุณผ่อนคลายล้ำลึกมากขึ้น มากขึ้น หลายเท่า หมายเลขสิบ กล้ามเนื้อบริเวณศีรษะ เส้นประสาท และระบบประสาทของคุณผ่อนคลาย ใบหน้าของคุณผ่อนคลาย เปลือกตาทั้งสองข้าง จมูก ปาก คาง ลงไปจนถึงบริเวณลำคอ ต้นคอ และท้ายทอยของคุณ ผ่อนคลาย สบาย หมายเลขเก้า กล้ามเนื้อบริเวณบ่า ไหล่ ต้นแขน แขนทั้งสองข้าง ไปจนถึงปลายนิ้วมือ ผ่อนคลาย สบาย หมายเลขแปด กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอก ผ่อนคลาย หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ตลอดเวลา หมายเลขเจ็ด กล้ามเนื้อบริเวณช่วงตัว หน้าท้อง อวัยวะภายในทั้งหมด เอว จนถึงก้นกบทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย สบาย หมายเลขหก กล้ามเนื้อบริเวณต้นขา น่อง เท้า นิ้วเท้าทั้งหมด ผ่อนคลาย สบาย หมายเลขห้า กล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายของคุณ ผ่อนคลาย สบาย หมายเลขสี่ ระบบหายใจของคุณ ทั้งหายใจเข้าและออก หลอดลมของคุณ ถุงลม ทั้งสามร้อยล้านถุงของคุณ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย สาม สอง หนึ่ง จิตสำนึกเข้าสู่ภวังคจิต หลับลึก ลึก ลึก ลึกในทันที จิตสำนึกเข้าสู่ภวังคจิต หลับลึก ลึก ลึก ลึกในทันที จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึกของคุณในทันที จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึกของคุณในทันที ดีมาก จิตสำนึกของคุณเข้าสู่ภวังคจิตเรียบร้อยแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึก พร้อมรับการสั่งจิต ในทันที ต่อไปนี้ เป็นการสั่งจิต เพื่อเข้าสู่กระบวนการแก้ไขสภาวะทางอารมณ์ สภาวะกดดันทางจิต ที่เป็นสาเหตุ ให้เกิดความเครียดสะสม ทางกระบวนการทางความคิด ในระบบสมองของคุณ ต่อจากนี้ผมจะนับ สามถึงหนึ่ง เพื่อเป็นการสื่อสารตรงกับจิตใต้สำนึกของคุณอีกครั้งหนึ่ง สาม จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึก เรียบร้อยแล้ว พร้อมรับการสื่อสารตรง ในการสั่งจิตทันที สอง ผม ขออนุญาตสื่อสารตรงกับจิตใต้สำนึกของคุณ หนึ่ง จิตใต้สำนึกของคุณ พร้อมรับการสั่งจิต ทันที หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ต่อจากนี้ผมจะนับ สามถึงหนึ่ง เพื่อเป็นการค้นหาข้อมูล ในจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อนับ สามถึงหนึ่ง จิตใต้สำนึกของคุณ เข้าไปค้นหาสาเหตุ เหตุการณ์ ปมต่างๆ สภาวะทางความคิด สภาวะทางอารมณ์ สภาวะที่กดดัน ที่ส่งผล และก่อกำเนิดให้เกิดความเครียดสะสม ในกระบวนการทางความคิด และในระบบสมองของคุณได้อย่างง่ายดาย หมายเลขสาม ให้จิตใต้สำนึกของคุณค้นเข้าไป หาสาเหตุ เหตุการณ์ต่างๆ สภาวะทางความคิด สภาวะทางอารมณ์ สภาวะที่กดดัน ที่ส่งผลและก่อกำเนิดให้เกิดความเครียดสะสมในกระบวนการทางความคิด และในระบบสมองของคุณ หมายเลขสอง จิตใต้สำนึกของคุณ กำลังค้นหาสาเหตุเหตุการณ์ สภาวะทางความคิด สภาวะอารมณ์ สภาวะที่กดดัน ข้อมูลต่างๆที่ถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งที่รู้ตัว และไม่รู้ตัวทั้งหมด ทั้งที่ผ่านเข้ามา ในรูปแบบของรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสมาทั้งหมดทั้งสิ้น หมายเลขหนึ่ง จิตใต้สำนึกของคุณ ได้ค้นเจอค้นพบ สาเหตุต้นตอ ของเหตุการณ์ สภาวะความคิด สภาวะอารมณ์ สภาวะที่กดดัน ข้อมูลต่างๆที่ถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ทั้งหมด ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว ทั้งที่ผ่านมาในรูปแบบของรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส มาทั้งหมดทั้งสิ้นเรียบร้อยแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณ ได้ค้นพบเรียบร้อยแล้ว สาม สอง หนึ่ง ด้วยอำนาจของจิตใต้สำนึกของคุณ ข้อมูลเก่า ขยะทางจิตทั้งหมด พลังงานเก่า พลังงานตกค้าง ที่ผ่านมาในรูปแบบของรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส ที่ก่อให้เกิดสภาวะทางความคิด สภาวะกดดัน ส่งผลให้มีความเครียดทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว อยู่ในระบบประสาทและคลังสมองของคุณ ขณะนี้ จิตใต้สำนึกของคุณ กำลังทำการลบ ล้าง ลืม กำลังทำการลบ ล้าง ลืม ความตึงเครียดทั้งหลายทั้งปวง ความเครียดสะสมใดๆ สภาวะกดดันใดๆ ที่เกิดจากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ขณะนี้ จิตใต้สำนึกของคุณ ได้ลบ ล้าง ลืม ออกไปจนหมดสิ้นแล้ว และสูญสลายไปจนหมดสิ้นเรียบร้อยแล้ว หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ดีมาก จิตใต้สำนึก ของคุณ ตอบรับคำสั่งจิต คำโปรแกรมจิตได้อย่างดีมาก ต่อจากนี้ จะเป็นการสั่งจิต จูงจิต เพื่อปรับเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ สภาวะทางความคิด ในทางบวก ในทางที่ดีต่อ ตนเอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยพลังจิตใต้สำนึกของคุณ คือตัวรู้ตัวใน คือคลังสมอง คลังปัญญา ขึ้นมาทำหน้าที่ช่วยควบคุมดูแลขบวนการทางความคิดของคุณ ตั้งแต่นี้ต่อไป เหตุการณ์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่คุณได้ประสบพบเจอในการดำรงชีวิตทั้งหมด ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม การใช้ชีวิตส่วนตัว และการทำงาน ที่เกี่ยวข้องและสอดคล้อง กับขบวนการทางความคิด ที่เกี่ยวเนื่องและสอดคล้อง เกี่ยวกับสภาวะทางอารมณ์ ที่ส่งผลต่อขบวนการทางความคิด ที่เกี่ยวเนื่องกับระบบประสาท และสมองทั้งหมด จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาทำการควบคุมดูแล ช่วยจัดการสภาวะทางอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด ที่ผ่านจากรูปรสกลิ่นเสียง และสัมผัส คุณสามารถสร้างอารมณ์ดีๆได้ง่ายๆด้วยตัวเอง คุณสามารถสร้างสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อต่อการสร้างอารมณ์ของตัวเอง ในทางบวก ช่วยให้มีอารมณ์ที่ดีขึ้น การจัดเรียงข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคต จิตใต้สำนึกของคุณ จัดเรียงข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านกระบวนการทางความคิด ด้วยการควบคุมจากจิตใต้สำนึก อย่างดีเยี่ยม สามารถคัดแยกคัดกรอง ข้อมูลเหตุการณ์ที่ถูกต้องที่ดีงามที่มีประโยชน์ต่อตัวเอง ทำให้ขบวนการทางความคิด มีความคิดที่ดี มีความคิดที่ผ่อนคลาย สบายสบาย ทำให้กระบวนการทางความคิด มีความคิดที่ดีที่ผ่อนคลาย ง่าย สบาย ช่วยส่งเสริมสภาวะอารมณ์ ให้เกิดความผ่อนคลาย ให้เกิดอารมณ์ที่ดี ช่วยให้ระบบประสาท สบาย ผ่อนคลาย ทำให้สมองได้รับข้อมูลที่มีความผ่อนคลายและสบาย ได้รับข้อมูลที่ดีมีประโยชน์ถูกต้องชัดเจน ส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกของคุณพร้อมช่วยเหลือนำพาสภาวะอารมณ์ที่เหมาะสมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการทำงานการใช้ชีวิตของคุณทั้งหมด ให้มีความลงตัว ให้เป็นไปด้วยดีอย่างง่ายๆ สบายๆ ทั้งระบบประสาท ทำให้กระบวนการความคิด มีความคิดอย่างราบรื่น สบาย สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุลถูกต้องถูกศีลธรรมชัดเจน สาม สอง หนึ่ง จิตใต้สำนึกของคุณขึ้นมาควบคุมกระบวนการทางความคิด กระบวนการทางอารมณ์ความรู้สึกที่ส่งผลต่อระบบประสาทและเซลล์สมองของคุณ ช่วยควบคุมไปในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควร ช่วยหนุนนำให้มีความคิดที่ดี ให้มีสภาวะอารมณ์ที่ดี ให้มีความรู้สึกที่ดี ลงตัวสบาย ช่วยให้การตัดสินใจ การศึกษาข้อมูล และเรื่องราวต่างๆ ที่คุณได้เรียนรู้ ที่คุณได้พบเจอทางความคิดทั้งหมดที่เกี่ยวกับระบบประสาทและคลังสมองของคุณ เซลล์สมองของคุณทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ผ่อนคลาย สมดุล เหมาะสม และดียิ่งยิ่งขึ้นไปทุกวัน หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ต่อไปนี้ ผมจะนับหนึ่งถึงสาม เพื่อเป็นการปลุกตื่นกลับคืนสู่สภาวะปกติ ต่อไปนี้ผมจะนับหนึ่งถึงสามเพื่อเป็นการปลุกตื่นกลับคืนสู่สภาวะปกติ เมื่อผมนับสามให้คุณลืมตาตื่นขึ้นด้วยความสดชื่นแจ่มใส ให้คุณลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน หนึ่ง ให้กล้ามเนื้อทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าของคุณ ตื่นตัวกลับสู่สภาวะปกติ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม สอง ให้ระบบประสาททั้งหมด สมองของคุณทั้งหมด พร้อมกับของเหลวทั่วร่างกายของคุณ ระบบสูบฉีดโลหิตทั่วร่างกายของคุณ การเต้นของหัวใจของคุณ พร้อมกับระบบการหายใจทั้งหมดของคุณ กลับคืนหมุนเวียนสู่สภาวะปกติ หายใจปลอดโปร่งโล่งสบายตลอดเวลาทันที สาม ลืมตาด้วยความสดชื่นแจ่มใส ลืมตาด้วยความสดชื่นแจ่มใส มีความสดชื่นแจ่มใสเต็มเปี่ยมบริบูรณ์